วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิ่งกับรองเท้าคู่นี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ Skechers GoRun maxroad 5 นะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะเอารองเท้าคู่นี้มาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่ไปลองวิ่งมาแล้วนะครับ เจ้า Skechers GoRun MaxRoad 5 นะครับผม ครั้งที่แล้วเนี่ยได้เปิดกล่องเจ้าคู่นี้ไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับกดลิงก์ด้านบนดูได้นะครับผม ทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามในคลิปนี้ได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับ แล้วก็ยังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของเจ้ากล่องรองเท้าสีดำ Key Box ได้เหมือนเดิมนะครับ โดย แอดไลน์ ID ด้านหน้าจอนะครับผม แล้วบอกเขาว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV นะครับ ได้รับราคาพิเศษ 690 บาทนะครับผม วันนี้จะ มาเล่าให้ฟังถึงการวิ่งรองเท้าคู่นี้นะครับ เจ้า Skechers GoRun maxroad 5 ในอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าใครเคยดูครั้งก่อนๆผมก็จะเล่าให้ฟังในอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังในแบบของที่มีโค้ชของผมให้ความเห็นด้วยนะครับเผอิญช่วงนี้ผมไป ฝึกวิ่งนะครับกับโค้ชเจี๊ยบนะครับ ขอบคุณโค้ชเจี๊ยบที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับ รองเท้าคู่นี้มานะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังในความคิดของผมเองในมุมของคนที่ใช้ทั่วไปกับในมุมมองของโค้ชที่เป็นคนที่ฝึกวิ่งและเป็นกูรูเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความเห็นของผมและความเห็นของโค้ชจะตรงกันหรือเปล่า เดี๋ยวไงมาดูกันนะครับ เรื่องของการกระชับเนี่ยโค้ชเจี๊ยบให้คะแนนรองเท้าคู่นี้ 9 เต็ม 10 นะครับ ส่วนตัวผมเองให้คะแนน 9 เต็ม 10 เช่นเดียวกัน เพราะว่าความกระชับกับรองเท้าคู่นี้เนี่ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมีความกระชับพอสมควรเลยนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยใส่แล้วสบายเลยนะครับ ถ้าได้ลองใส่ดูไปลองใส่ดูนะ โค้ชเจี๊ยบเนี่ยเขาให้คะแนนที่ 9 คะแนนนะเต็ม 10 นะ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมให้การสวมใส่ความสบายเนี่ยกับรองเท้าคู่นี้ที่ 9.5 นะครับ เพราะว่าวัสดุที่เขาห่อหุ้มใน heel counter heel cup เนี่ยเป็นวัสดุที่หนาประมาณนึงเลยนะ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนนั่งอยู่บนโซฟาที่แบบ นุ่มๆเลยนะครับ มีความนุ่มความสบาย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการระบายอากาศของหน้าผ้านะ ว่าหน้าผ้าที่ทำจาก mesh เนี่ยจะเป็นวัสดุที่ระบายอากาศดีนะ แต่ mesh ตัวนี้เนี่ยมันจะออกหนานิดนึงนะครับ โค้ชเจี๊ยบเขาเลยให้คะแนนที่ 8.5 เขาบอกว่า Max Road 4 เนี่ยจะระบายอากาศดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่เผอิญยังไม่เคยใช้ตัว 4 นะครับ แต่เท่าที่ผมใช้ในมุมของคนทั่วไปก็ยังรู้สึกว่าหน้าผ้าตัวนี้ ยังมีการระบายอากาศที่ดีนะครับ ผมให้คะแนนหน้าผ้าหรือการระบายอากาศที่ 9 นะครับ ต่างจากโค้ชเจี๊ยบอยู่ 0.5 คะแนน โค้ชเจี๊ยบก็ให้ 8.5 นะ เท่าที่ลองวิ่งดูเนี่ยมันยังระบายอากาศโอเคมันยังดีกว่านิดนะครับผม มาถึงเรื่องของการวิ่งนะครับ การวิ่งเนี่ยทางโค้ชเจี๊ยบเองเนี่ยให้คะแนนของความนุ่มเนี่ยอยู่ที่ 9 คะแนนนะครับ เหมือนกันผมก็ให้ความนุ่มของรองเท้าคู่นี้อยู่ที่ 9 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราวิ่งเข้าไปในโฟม Hyperburst เนี่ยถ้าใครได้เคยใช้ตัวโฟม Hyperburst ของ Skechers เนี่ยจะรู้ว่าโฟมหน้าตาแบบนี้ มันมีความนุ่มนะครับ นุ่มเลยนะครับ แต่จะบอกว่าความนุ่มเนี้ยปกติถ้าเราใส่รองเท้าเนี่ยเวลาเดินเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความนุ่มใช่ไหมแต่รองเท้าคู่นี้จังหวะเดินเนี่ยไม่ได้ให้ความรู้สึกถึงความนุ่มนะ เวลาวิ่งเท่านั้นแหละจะรู้สึกถึงความนุ่มของโฟมนะครับ เวลาเดินจะไม่รู้สึกถึงความยวบของโฟมเลยนะครับ เดินแล้วไม่ยวบนะ แต่ถ้าถามว่านุ่มไหมให้คะแนนความนุ่มของรองเท้าคู่นี้ที่ 9 คะแนนตรงกับโค้ชเจี๊ยบเลยนะครับ ครับเวลาเราวิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความเด้งของรองเท้าคู่นี้นะครับ เพราะว่าโฟมเข้ามาเต็มขนาดนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเทคโนโลยี M Strike นะครับที่ใส่มาอยู่ตรงส่วนของการลงเท้าแบบกลางเท้านะครับ ถ้าใครวิ่งแบบลงกลางเท้าเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มความเด้งของรองเท้าคู่นี้นะครับ ผมรู้สึกได้ว่าวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ทำความเร็วให้เราแบบจี๋มากนะครับ เพราะรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มีโฟมค่อนข้างหนา แต่น้ำหนักเบานะครับ รองเท้าคู่นี้เท่าที่ชั่งคราวที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 220 กว่ากรัมเองนะครับ ไซส์ 8 US ผู้ชายนะครับผม ถือว่าเป็นรองเท้าพื้นหนาที่มีน้ำหนักเบานะครับ ถือเข้าไปแล้วเนี่ยเบาเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อไปลองใส่ดูนะ feel ในการยึดเกาะถนนผมแค่ได้ใช้รองเท้าคู่นี้ในพื้นผิวที่แห้งนะครับ ก็ยังถือว่ายางกู๊ดเยียร์ที่เขาใส่มาให้เนี่ย ถือว่ายึดเกาะดีนะครับ ในมุมของคนทั่วไปผมโอเคนะ ยึดเกาะเนี่ยผมให้ 9 เลยนะ ให้ 9 เต็ม 10 เลยนะครับ เพราะว่ายางกู๊ดเยียร์รุ่นนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับเจ้าตัว GOrun 7 Plus นะครับ ผมโอเคนะ ยึดเกาะดีนะครับ แต่โค้ชเจี๊ยบเขาบอกว่า รองเท้าคู่นี้เนี่ยถ้าวิ่งบนพื้นผิวเปียกเนี่ยเขาให้คะแนนแค่ 7 คะแนนเองนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตไปลองวิ่งบนพื้นผิวเปียกก่อนนะ ว่ามันลื่นหรือเปล่านะครับ เพราะโค้ชเจี๊ยบถึงขนาดให้คะแนนถึงขนาด 7 คะแนนเลยนะ ผมจะทำเป็นวิดีโอเวอร์ชั่นสั้นในช่องไว้ให้นะครับ ติดตามดูนะว่า มันเปียกแล้วเวลาพื้นผิวเปียกวิ่งแล้วมันลื่นหรือเปล่า กดติดตามไว้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม มุมของเวลาวิ่งช้านะครับ ทางโค้ชเจี๊ยบให้คะแนนกับรองเท้าคู่นี้เจ้า maxroad 5 อยู่ที่ 7 คะแนนเต็ม 10 นะครับ ส่วนวิ่งช้าของผมเนี่ยอยู่ประมาณเพจ 8 ลงมานะ ก็ถือว่ารองเท้าคู่นี้ผมยังโอเคในการเอามาวิ่งช้านะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย ผมเองเนี่ยในมุมของผมเนี่ยเอาไว้ใช้เหมือนวิ่งแบบ recovery วิ่งโซน 2 วิ่งช้าๆนะครับผม ในส่วนของการวิ่งระดับกลางเนี่ยน่าจะเป็นระดับที่ เหมาะกับรองเท้าคู่นี้ที่สุดนะครับ ผมว่านะครับ เพราะว่าโค้ชเจี๊ยบเนี่ยให้คะแนนการวิ่งระดับกลางมาสูงที่สุดนะครับ คือให้ 9 คะแนนเต็ม 10 คะแนน ของผมเนี่ยส่วนตัวการวิ่งในระดับกลางในเพจประมาณเพจ 6 เพจ 7 นะครับ ถือว่า เป็นเพจหรือว่าเป็นระยะย่านความเร็วที่รองเท้าคู่นี้เนี่ย ทำได้ดีที่สุดในมุมของผมนะ จะให้ความนุ่มความเด้งที่ happy นะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ถ้าวิ่งช้านะครับก็ยังรู้สึกถึงความนุ่มของมันได้นะครับ แต่ส่วนของการวิ่งเร็วเนี่ยโค้ชเจี๊ยบเขาให้คะแนนเท่าผมนะครับก็คือ 8.5 นะครับ เพราะจริงๆแล้วรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันกระชากความเร็วได้เท่าที่ผมรู้สึกลองวิ่งดูนะครับ แต่เรื่องของการทำความเร็วเนี่ยผมว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้ดีไซน์มาไว้ทำความเร็วอะไรขนาดนั้น แต่ก็ยังทำความเร็วได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวน้ำหนักเขาแล้วก็ตัวโฟมที่เขามีให้อยู่เนี่ยมันสามารถกระชากทำความเร็วได้นะครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วรองเท้าคู่นี้ในมุมของผมนะครับ ในมุมของคนใช้ทั่วไปเนี่ยจะบอกว่าเป็นรองเท้าที่เบานะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่มีความนุ่ม มีความเด้งเลยนะครับ แล้วก็ เหมาะกับคนที่เอาไว้อยากจะมีรองเท้าที่เอาไว้วิ่ง recovery นะครับ หรือว่าวิ่งช้าๆ วิ่งเรื่อยๆ หรือวิ่งในระดับกลางได้นะครับ และวิ่งในระยะยาวๆได้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกับรองเท้าคู่นี้นะครับว่าวิ่งบนพื้นผิวเปียกเนี่ยจะลื่นเหมือนที่โค้ชเจี๊ยบเขาบอกหรือเปล่านะครับผม แต่ยังไงก็ยังเห็นต่างนะ เพราะว่า ตัวยางของกู๊ดเยียร์เนี่ยผมว่ามันยึดเกาะดีนะ แต่ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าอยู่บนพื้นผิวเปียกนะครับ จะลื่นไหมนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวกับวิธีการเล่าอีกแบบหนึ่งนะครับ กับรองเท้าคู่นี้นะครับ เจ้า Skechers GoRun maxroad 5 นะครับผม ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ชอบวิธีการเล่าแบบนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่อง TonixTV เอาไว้ด้วยนะครับผม อย่างนั้นก็มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าถ้าคุณได้ลองใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ Skechers GoRun maxroad 5 นะครับ คุณจะวิ่งหรือใช้รองเท้าคู่นี้วิ่งในเพจอะไรนะครับผมสามารถพิมพ์เพจของคุณมาได้นะครับว่าเพจอะไรนะครับที่คุณคิดว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเหมาะกับการวิ่งนะครับผม โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับผมยังไงขอบคุณโค้ชเจี๊ยบกับข้อมูล อันละเอียดครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้เจอโค้ชเจี๊ยบนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมฝึกวิ่งกับโค้ชเจี๊ยบแบบออนไลน์นะเดี๋ยวยังไงจะมาเล่าให้ฟังว่าฝึกวิ่งออนไลน์ เป็นยังไงบ้างนะครับผม อย่างนั้นก็เท่านี้ก่อนนะครับช่วงท้ายมีประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมตอบคำถามในครั้งที่แล้วนะครับยังไงติดตามชมดูได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงจะเอารองเท้าคู่นี้มาเทียบกับคู่อื่นๆให้ฟังนะครับผมยังไงตกหล่นข้อมูลตรงไหนยังไงพิมพ์มาบอกหรือใครเคยใช้และมีความเห็นต่างยังไงพิมพ์มาบอกกันได้นะครับผมยินดีรับฟัง แล้วก็อยากรับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนนะครับผม อย่างนั้นเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ นะคะ เอาหรือยัง หนึ่งสวัสดีค่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมเล่าให้ฟังถึงรองเท้าเบาๆของผมนะครับ รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยอยู่ตามหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเริ่มจะหมุนไหมคะ หมุนหนู หมุนไหมคะหนูจะหมุนไหมคะ หนูหมุนไหมคะ หมุนนะคะ เดี๋ยวนะคะ ง่วงนอนอีก <laughs> โอเคงั้นให้ปล่อยให้เอลี่เดี๋ยวเราหมุนเองแล้วกันนะครับ หนึ่งสองสาม ปึ๊ก ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ ตึก คุณปาการนะผมจำได้ผมพิมพ์ผิดนะครับคุณปาการนามสกุล CH นะครับผม ยินดีด้วยนะครับผมตบมือ โอเคตบมือ <laughs> โอเค ไอริไปนอนแล้วนะครับก็เดี๋ยวปล่อยให้น้องไอริเขาไปนอนของเขานะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณ ปาการเนี่ยตอบว่าอะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึง เอายังไม่ได้เปิด YouTube เลยแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คำถามของคลิปนี้ครับผมถามว่า ทุกคนชอบรองเท้าคู่ไหนที่สุดเท่าที่ผมเล่าให้ฟังมาในรองเท้าเบาๆทั้งหมดนะครับ คุณปาการตอบว่าเขาชอบ Level 2นะครับเพราะ เด้งดึงเหมือนเวลาวิ่งอยู่บ้านลมเลยต้องลองครับพี่ โอเค Level 2นะครับ จัดมาแล้ว <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตัว Rebel 2 เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ขอบคุณคุณประการนะครับ และขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับ ยังไง กดดูคลิปอื่นๆได้ตามหน้าจอนะครับ เดี๋ยวไว้ดูกันนะครับว่าครั้งหน้าผมจะเอารองเท้าคู่ไหน หรือจะเอาเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ